สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการชมซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะหวานก็ไปเจอข้อความข่าวเป็นบทความน่าสนใจดีนะคะเขาได้พูดถึงเรื่องการแข่งขันนะคะของตลาดซีรีส์จีนโบราณในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะก็มีการนะคะให้การสังเกตว่าจริงๆเดี๋ยวนี้พระเอกกับนางเอกนั้นนะไม่สามารถจะเอาอยู่แล้วนะคะต้องเป็นนักแสดงสมทบนะคะถ้ามีนักแสดงสมทบแบบยอดเยี่ยมหลายๆคนเนี่ยมาแสดงอยู่ในเรื่องนั้นๆด้วยอ่ะจะสามารถดึงเรตติ้งนะคะแล้วก็ดึงคนเนี่ยไปชมได้มากกว่าการที่มีพระเอกหรือนางเอกเด่นๆมาแค่สองคนเท่านั้นในเรื่องเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในช่วงนี้นะคะก็จะมีซีรีส์ทยอยออกมากันเยอะแยะแล้วเพราะว่าก็เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะเข้ามาแล้วค่ะสำหรับหานท้าซีซั่นสองจบไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ละครที่กำลังเป็นที่จับตามองแล้วก็รอกันอยู่นะคะก็มีไอ้ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ซีซั่นสองแล้วก็มี สื่อรักปีศาจจิ้งจอกนะคะภาคจันทราสีชาติก็กำลัง on air อยู่ในช่วงนี้นะคะแล้วก็ออกมาอย่างล่าสุดเลยก็เป็นทางโยคูนะคะก็ส่งแบบโรแมนติกลึกลับดราม่ามาสู้เลยนะคะสำหรับมรสุมชีวิตค่ะ The Double นะคะก็ถือได้ว่าตอนนี้ก็มีหลายๆรายการก็ดึงดูดความสนใจของผู้ชมไปได้นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะในปีนี้ก็จะมีเหยียนซินจีนะคะที่นำแสดงโดยคุณซ่งอี้นะคะกับคุณหลัวอินซีค่ะ Follow Your Heart ใช่ไหมคะสำหรับชื่อภาษาอังกฤษนะคะนอกจากนี้นะคะจะเป็นภาคที่สองนะคะเรือนไม้ไผ่ของเรื่องสื่อรักปีศาจจิ้งจอกนะคะนำแสดงโดยคุณหลิวซือซือนี่แหละค่ะเดี๋ยวก็รอดูนะคะแล้วก็มีเรื่องที่น้องเจ็ดนะคะน้องเซเว่นค่ะฐานสงอินนะคะมาแน่ๆในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะเรื่องอะไรซื้อชวน Brocade Family นะคะก็รอชมกันได้ค่ะน่าชมมากๆเลยนะคะหวานได้มีโอกาสนะคะเปิดดูตัวอย่างแล้วค่ะถือได้ว่ามาเต็มเช่นเดียวกันเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็พล็อตเรื่องก็น่าจะเป็นอะไรที่คนไทยพวกเราชอบนะคะ <laughs> ชอบกันดีคุ้นเคยกันมากค่ะนอกจากนี้ยังมีผลงานของคุณเซียวจ้านนะคะทุกคนก็ลุ้นว่าน่าจะเออน่าจะที่จะได้ดูกันในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะก็มีอยู่เรื่องเดียวนอกจังไห่นะคะก็เป็นซีรีส์ที่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยแล้วก็ในเรื่องนี้นะคะเราจะได้เห็นการแสดงฝีมือนะคะของคุณเซียวจ้านค่ะตัวเขาเป็นพระเอกนะคะแต่บทนี้โอ้โหค่ะโคตรจะตัวโกง <laughs> แต่ว่านะคะจะเรียกเขาเป็นตัวโกงไม่ได้เพราะว่าครอบครัวเขาโดนกระทำมาก่อนนะคะแล้วเหลือเขาเพียงคนเดียวในครอบครัวเนี่ยค่ะที่ยังคงมีชีวิตอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเออมีตั๋วพิเศษเนาะสำหรับพระเอกเรื่องนี้นะคะก็อย่าลืมรอชมกันค่ะโปสเตอร์ออกมาแล้วนะคะกร้าวใจมากๆน่าโหดสุดๆเลยสำหรับเซียวจ้านของพวกเรานะคะก็ผู้กำกับการแสดงนะคะหัวหน้าทีมก็คุณเจิ้งเสี่ยวหลงเนาะเอาละค่ะนี้สำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะเป็น อะไรที่คนติดตามเยอะก็เป็นเรื่องราวของจื่อหนู ซึ่งรับบทโดยคุณเซียวจ้านนี่แหละค่ะก็เป็นลูกชายของอดีตหัวหน้า ฉินเทียนเก่านะคะแห่งอาณาจักรต้ายงแล้วก็ถูกกวาดล้างไปในชั่วข้ามคืนเลยนะคะหมดตระกูลค่ะทีนี้เพื่อจะค้นหาความจริงว่ามันเกิดโศกนาฏกรรมนี้นะคะเอ่ออย่างไรและใครคือ last boss แบบที่แท้จริงอะไรเงี้ยซึ่งพระเอกของพวกเรานั้นก็มีอยู่ในใจแล้วแหละตั้งแต่เด็กนะคะก็ต้องฝึก ปรือความสามารถทุกสิ่งอย่างรวบรวม ทุกสิ่งอย่างนะคะในสิบปีแล้วก็กลับมานะคะแก้แค้นก็เดินทางตรงเข้าสู่เมืองหลวงเช่นเดียวกันนะคะณจุดนี้เราจะได้เห็นแบบความฉลาดเฉียบแหลมแล้วก็การลุกคืบของเขาไปทีละขั้นทีละตอนนะคะเหมือนเดินหมากรุกเลยนะคะก็ถือได้ว่าความสามารถรอบตัวแล้วก็ฟื้นฟูนำความยุติธรรมนะคะกลับมาให้กับครอบครัวของเขาได้นะคะซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นอะไรที่มีความพิเศษเนาะเพราะว่าทางด้านผู้ผู้สร้างอะค่ะฝ่ายผลิตเองก็ไปซื้อเฉพาะลิขสิทธิ์ตัวละครมานะคะตัวละครในนิยายมาอีกทีหนึ่งค่ะเออน่าสนใจจริงๆเลยนะคะก็จะมามุ่งเน้นถึงการเติบโตนะคะส่วนบุคคลของของตัวละครตัวนี้แหละของพระเอกจังไห่เนี่ยแหละนะคะก็เชื่อได้ว่าหลายๆคนค่ะก็คงรอดูเรื่องนี้กันแล้วก็ความเข้มข้นนะหวานว่าคือถ้าเปรียบเทียบกับตัวของหันท้าชะตาฟ้าแล้วเนี่ยหวานว่ามีความมีไคลแม็กซ์ที่แบบมันเฉือนคมกันเป็นแบบกลยุทธ์เนี่ยแบบคล้ายๆกันอะเออมันมีความมันในระดับนั้นเพียงแต่ว่าเรื่องไอ้เนี่ยค่ะเรื่องไอ้จังไห่เนี่ยมันจะเป็นที่ที่สั้นกว่าเออมันสั้นกว่าเพราะว่ามันเป็นแค่ part หนึ่งนะคะของบางส่วนของนวนิยายต้นฉบับเท่านั้นเองนะคะเรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าแค่ชื่อเสี่ยวจ้านขึ้นมาทุกคนก็อยากดูแล้วแล้วแถมเป็นเรื่องราวที่มีความเข้มข้นขนาดนี้แล้วก็ตัวของนิยายต้นฉบับก็เป็นที่รู้จักกันดีนะคะส่วนเนื้อหาที่สร้างเพิ่มเติมเข้าไปนั้นนะคะส่วนที่เป็นรายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ได้มีการเผยแพร่ออกมานะคะเพราะฉะนั้นคงต้องรอไปชั่วระยะเวลาหนึ่งอย่างเช่นช่วงที่ละคร on air เนี่ยค่ะก็จะมีคนเอาบทละครนะคะขึ้นมาโพสต์นะคะจุดนั้นแหละเราก็จะได้มีโอกาสอ่านกันนะคะสำหรับดารานะคะก็มากันเพียบเช่นเดียวกันแต่ก็อย่างที่หวานบอกว่าถ้ามีชื่อเสี่ยวจ้านหนึ่งคนก็การันตีความความปังของซีรีส์เรื่องนั้นได้แล้วนะคะส่วนนางเอกนั้นนะคะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่มีก็ดีค่ะได้จางจิงอี้มาเป็นนางเอกนะคะเดี๋ยวชีวิตพระเอกจะแบบขาดสีสันมีแต่การแก้แค้นมากเกินไปหน่อยนะคะเอาละค่ะตอนนี้พวกเราก็ก็ต้องรอนะคะว่าเมื่อไหร่จะเคาะวัน on air ออกมานะคะก็สำหรับโปสเตอร์เนาะก็ได้เห็นถึงสีหน้าของคุณเซียวจ้านนะคะแสดงออกมาว่าเอาจริงเคร่งขรึมโคตรๆนะคะความเกลียดชังเต็มอยู่ในดวงตาของเขาเลยนะคะแล้วก็เอ่อเขานั้นแบบต้องห่างไกลจากบ้านอ่ะเหมือนกับชีวิตต้องเล่ร่อนไปหลายปีออกจากเมืองหลวงไปแล้วเขาก็แบบได้เห็นแล้วก็ได้รู้ข่าวคราวของศัตรูของเขาอยู่ตลอดแต่ว่ามันยังทำอะไรไม่ได้มันยังไม่ถึงเวลาที่ ที่เหมาะนะคะที่ควรที่เขานั้นจะออกมานั่นเองค่ะเขาออกมาเมื่อเขาพร้อมนะคะก็เรียกได้ว่าไม่ว่าท่ามกลางหิมะที่ตกมาจากทั่วท้องฟ้าสายฝนหรืออะไรก็ตามค่ะยังไงยังไงนะคะก็เป็นตัวละครที่แบบลุยทุกขณะจิตอยู่แล้วในตอนที่กลับมาที่เมืองหลวงนะคะดวงตาของเขานั้นมองไปข้างหน้าเออมีตัวอย่างตัดออกมาแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจลองเข้าไปหาชมกันได้ที่บนเวยป๋อก็มีก็จะมีคนจีนเนาะเขาก็ตัดตัดมาหลายๆหลายช่วงแต่อาจจะเป็นส่วนใหญ่แล้วหวานว่าเป็นการเอามา mix mix กันนิดๆหน่อยๆอะค่ะไม่ค่อยมีที่แบบที่แบบยาวๆอะไรเงี้ยไม่มีแต่ว่ามีแบบตัดตัดตัดเล็กๆน้อยๆมาให้พวกเราดูนะคะซึ่งทักษะการแสดงของคุณเซียวจ้านนั้นนะคะก็ต้องรอพิสูจน์กันเพราะว่าเรื่องนี้ก็จะเล่นในแนวที่เป็นพระเอกแนวร้ายๆนะคะแล้วก็มีความเก่งในเรื่องกลยุทธ์สุดๆเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้สายตาในการแสดงออกนะคะค่อนข้างมากทีเดียวเพราะว่าพระเอกไม่ใช่คนพูดมากค่ะพระเอกจะพูดพูดเมื่อจำเป็นที่จะต้องพูดแล้วก็พูดโดยหน้าที่เท่านั้นนะคะนี่คือตัวของพระเอกของพวกเราเพราะฉะนั้นดูตามนะคะทั้งโปสเตอร์แล้วก็ภาพที่ได้เห็นผ่านวิดีโอต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คุณเสี่ยวจานก็สามารถตีความลักษณะบุคลิกภาพของตัวละครได้อย่างดีต่อเนื่องเลยล่ะค่ะในส่วนของเสื้อผ้านะคะดูจากรูปแล้วเนี่ยที่ไปดูมานะคะหวานว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็คือเขาจะเน้นในยุคที่แบบเออกษัตริย์ก็ไม่ได้จะให้ใช้ความหรูหราฮาลูฮาลานะคะเพราะฉะนั้นไอ้พวกแบบคลิปเงินขอบทองอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเห็นจะได้เห็นเป็นสีแบบเออทึมๆมาหาสีแบบเออน้ำเงินเข้มบ้างนะคะดำบ้างหรือว่าสีสีอื่นๆซึ่งเป็นสีเข้มนั่นเองแสดงออกถึงความไม่หรูหราฟู่ฟ้านะคะก็คงจะถอดถอดแบบมาจากไอ้ตัวของบทประพันธ์เลยล่ะค่ะก็เออแต่งตัวก็จะคล้ายๆแบบเออราชวงศ์แนวแนวถังแนวแนวซ่งนะคะประมาณนั้น <laughs> ก็ข้าราชการจะมีความสมถะนะคะก็ต้องที่เน้นเรื่องนี้หน่อยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีคนดูแบบเป็นอันดับสองเลยนะเยอะนะคะลองมาจากเรื่องหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้เรื่องไอ้จังไห่เนี่ยนะคะก็เป็นอะไรที่ที่เพราะมีคุณเสี่ยวจ้านแหละหวานว่าคนก็เลยแบบจับตามองดูกันเยอะนะคะทีนี้นอกจากนะคะคุณเสี่ยวจ้านแล้วเรามาดูดีกว่าอย่างเรื่องนี้มีนักแสดงสมทบที่แข็งแกร่งมากๆไม่ว่าจะเป็นคุณจางกั้วเฉียงนะคะคุณจางกั้วเฉียงนั้นนะคะเป็นศิลปินชั้นนำระดับชาติจีนเลยนะคะได้รางวัลการันตีมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาเป็นผู้แสดงที่เข้าใจผู้ชมเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ <laughs> ก็ผ่านมาแล้วเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงมีผลงานอยู่เรื่อยๆเลยสำหรับคุณจางกั้วเฉียนนะคะแต่ว่าก็จะเล่นเป็นนักแสดงสมทบนี่แหละค่ะทีนี้พอมาเรื่องนี้นะคะเรื่องจางไห่เนี่ยก็จะเป็นจีนคอสตูมโบราณแล้วก็เป็น เออจักรพรรดิด้วยนะคะสวมชุดคลุมมังกรค่ะเรื่องนี้มาด้วยรัศมีที่ครอบงำของความของความออร่าความเป็นจักรพรรดิสีหน้าของเขาสงบแล้วก็มีความน่ากลัวด้วยนะคะเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงว่า <laughs> ไม่ต้องห่วงว่างานง่ายๆจะมาถึงพระเอกของพวกเรานะคะงานนี้ยากค่ะอืมอ่ะก็ขนาดฮ่องเต้นะคะรังสีของความกดขี่ของความโหดเนี่ยมันก็ออกมาจากแบบรูปที่เป็นภาพเอ่อภาพโปสเตอร์แล้วอะนะคะมาที่คุณหวงเจี๋ยกันบ้างนะคะนี่ก็เป็นผู้ที่โอ้โหได้ในปีที่ผ่านมานะคะได้เสนอชื่อนะคะเข้าชิงรางวัล Golden Rooster Award ด้วยนะคะซึ่งณจุดนี้คือไม่ใช่แค่ครั้งเดียวอันนี้คือครั้งล่าสุดก็ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็มีในปีต่างๆคือเขาเป็นผู้ได้รับการเสนอชื่ออยู่บ่อยมากเพราะเขาเล่นเยอะเออ <laughs> เขาเล่นแบบเออสมทบอะไรหลายๆเรื่องนะคะก็เลยทำให้เขานั้นได้รับการเสนอชื่อในในหลายๆเวทีนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะคุณหวงเจี๋ยนั้นรับบทเป็นจวง ลู่อินค่ะก็ในตัวอย่างนะคะเห็นเขานั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างสง่าผ่าเผยแล้วก็จ้องมองไปที่สถานที่แต่ไม่รู้จ้องมองไปที่ไหนนะคะด้วยดวงตาที่กระตือรือร้นเร่าร้อนค่ะสีหน้ามีความจริงจังนะคะเพราะฉะนั้นเป็นตัวละครตัวตึงซึ่งไม่ไม่มีใครอยากจะไปแตะเขานะคะสำหรับจ้วงลู่อินเนี่ยแหละค่ะทักษะการแสดงของเขายอดเยี่ยมมากๆนะคะก็อย่างที่หวานบอกว่าหลายๆเวทีมีชื่อเขานะคะในการเข้าชิง <laughs> เข้าชิงดาราประกอบนะคะดาราสมทบยอดเยี่ยมค่ะมาที่ท่านที่สามนะคะเฉียวเจิ้นอี้ค่ะคุณเฉียวเจิ้นอี้รู้จักกันในประเทศจีนนะคะเขามีฉายาว่าเทพเจ้าชายผู้ไร้กาลเวลาค่ะโอ้ย timeless เลยนะคะหล่อแบบหล่อแบบไร้กาลเวลาค่ะเพื่อนๆคนนี้ <laughs> คืออยู่ในดวงใจนะคะของคนจีนหลายๆคนเพราะว่าเขามีดวงตาที่แบบเออมันมันสวยลึกซึ้งอะนะคะแต่เป็นผู้ชายนะแล้วก็ดวงตาก็ปนไปด้วยปนไปด้วยความรู้สึกมากมายมีความแบบดราม่าอยู่ด้วยในความลึกซึ้งนั้นนะคะนี่ <laughs> เขาเขาเขียนคำจำกัดความของคุณเฉียวเจิ้นอี้มาอย่างนี้ในเรื่องมารับบทเป็นองค์ชายนะคะหยงหรงนั่นเองค่ะก็ในภาพนะคะที่เป็นโปสเตอร์ของเขานั้นดวงตามีความหลีแคบเหมือนกับว่าแบบกำลังคิดอะไรแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมุมปากของเขานั้นก็แน่นอนว่ายกมุมปาก <laughs> ยกไอ้ริมฝีปากขึ้นนิดนึงนะคะเผยรอยยิ้มที่ดูแล้วไม่น่าจะดีค่ะเป็นรอยยิ้มที่ชั่วร้ายนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วคนตัวละครที่คุณเฉียวเจิ้นอี้แสดงนั้นนะคะไม่ไม่ดีแน่นอนเพื่อนๆค่ะยิ้มแบบนี้ต้องไม่ใช่คนดีนะคะทักษะการแสดงของเขานั้นแข็งแกร่งมากๆค่ะแล้วเขาเล่นได้ทุกบทบาทนะคะจะดีจะโกงจะร้ายโคตรๆเล่นได้หมดเลยนะคะแต่ในเรื่องนี้นะคะจางไห่นี่ก็จะมาเล่นเป็นตัวร้ายอย่างแน่นอนค่ะมาที่นะคะคุณเทียนเสี่ยวเจียกันบ้างนะคะคุณเทียนเสี่ยวเจียนั้นอยู่ในวัยกลางคนก็ที่แนะนำมานี่คือระดับ ระดับผู้ทรงอิทธิพลนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นพระเอกนางเอกอะไรแบบนี้ แต่เขาอยู่ในวงการมานานแล้วค่ะ ก็เล่นมาหลายๆเรื่องนะคะสำหรับคุณเทียนเซียวเจียนั้นในเรื่องจางไห่นี่นะคะ ก็จะมารับบทเป็นนะคะ เจ้าปิ่นหวนค่ะ ก็ในตัวอย่างเขาจะแต่งตัวค่อนข้างจะเรียบๆนะคะ แล้วก็มีความเคร่งขรึมแบบแบบบัณฑิตน่ะ แบบบัณฑิตที่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าหน้าตาของเขาเหมือนจะคุ้นคิดแบบแบบเขาประสบปัญหา เอ่อ บางอย่างอยู่ตลอดเวลา <laughs> ไม่รู้จะบรรยายไง คือทำหน้าคุ้นคิดแบบกังวลตลอดนะคะ นี่ก็คือบทของเจ้าปินหวนค่ะ เอ่อ ทักษะการแสดงของคุณเถียนเสี่ยวเจียนั้นก็เป็นธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นบทบาทนี้ก็อยู่ใน comfort zone ของเขาเช่นเดียวกัน อ่ะ มาอีกสักคนหนึ่งนะคะ คุณซาเป่าเหลียงนะคะ คุณซาเป่าเหลียงนี่ก็เป็นผู้ทรงอิทธิพลนะคะ เป็นเรียกได้ว่าเขาเปลี่ยนจากการเป็นนักร้องนะคะ เข้ามาเป็นนักแสดงค่ะ แล้วก็ในส่วนของการแสดงก็อยู่ในใจของคนจีนเลยนะคะ คือเขาถึงแม้จะไม่ได้แสดงเป็นพระเอกนะคะ แต่ว่าเขาแสดงเยอะอะ แสดงหลายเรื่อง แล้วก็บทของเขามันมีเอกลักษณ์ แล้วก็มีอะไรๆในเรื่องนั่นเองค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ เขาจะมารับบทเป็นฉู่ห้วยหมิงค่ะ ในนี้นะคะ ในชุดที่เห็นในโปสเตอร์ค่ะ เขาจะสวมชุดคลุมอย่างเป็นทางการ ท่าทางของเขานั้นแน่นอนว่าเป็นตัวละครที่มักจะคิดถึงประเทศชาติแล้วก็ประชาชนอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็หน้าตามีความกังวลตลอดเวลาเช่นเดียวกัน โอ้ นี่ค่ะ จะลืมคนนี้ไปได้อย่างไรมาด้วยนะคะ เฮียชุงนะคะ เฮียชุงของพวกเราค่ะ คุณจงฮั่นเหลียงมาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เขาเป็นพระเอกมาเยอะแยะมากมายสำหรับ <laughs> สำหรับคุณจงฮั่นเหลียงเนาะ แต่มาเล่นเรื่องนี้นะคะ ก็จะมารับบทเป็นพ่อค่ะ ของเซียวจ้านอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นแรกเลยนะคะ แล้วแตกหน่อมาเป็นเซียวจ้านอีกทีหนึ่งนะคะ ในไอ้ภาพโปสเตอร์นะคะ ผมมีความเหมือนกับเอ่อ feel ของโจรสลัดเนาะ มีความยุ่งเหยิงอยู่ แล้วก็ใบหน้านั้นมีรอยกรีดนะคะ เหมือนกับได้รับบาดเจ็บมานั่นแหละ แต่ว่าดวงตาของเขานั้นยังมีออร่า แล้วก็ความมั่นคงอยู่ตลอดเวลานะคะ ประมาณว่าข้าไม่เปลี่ยนแปลงจุดมุ่งหมายหรือว่าปณิธานของข้าแน่นอนนะคะ ดวงตาของจูคุณจงฮั่นเหลียนออกมาแบบนั้นเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเขาก็ยังคงดูหล่อมากนะคะ หล่อมากแล้วก็สมกับการมาเล่นเป็นท่านพ่อนะคะ ของพระเอกของพวกเราค่ะ มาที่นางเอกหน่อย ไม่พูดถึงนางเอกไม่ได้นะคะ คุณจางจิงอี้นะคะ เป็นสาวน้อยเนาะรุ่นใหม่นะคะ ที่มาร่วมแสดงในในนี้เช่นเดียวกันก็เคาะเคาะที่หลังเนาะสำหรับซุนจางจิงอี้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เน้นไปที่คุณเสี่ยวจ้านก็ลงชื่อคุณเสี่ยวจ้านไว้มานานแล้วนะคะ ส่วนชื่อของคุณจางจิงอี้นี่ก็ใกล้ๆแบบไม่อีกกี่วันแล้วจะเปิดกล้องอะไรแบบนี้ก็จะมีชื่อของนางเอกขึ้นมานั่นเองนะคะ ด้วยใบหน้าที่สวยงามนะคะ แล้วก็ความอ่อนโยนแล้วก็ดวงตาโตๆของคุณจางจิงอี้นะคะ ก็ดูแล้วว่าเป็นผู้หญิงที่มีความ มีความไร้เดียงสาแต่ฉลาดนะคะก็ถือได้ว่าพวกเราก็ต้องรอชมฝีมือของเธอกันต่อสำหรับเรื่องนี้นะคะเอาเป็นว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะเรื่องราวที่เป็นซีรีส์มีคนรอชมมากๆเนี่ยก็จะมีห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ซีซั่นสองนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเอ่ออะไรนะของคุณดีแลนหวังก็มีคนรอชมเยอะนะแต่ที่มาเป็นอันดับหนึ่งก็คือหลายท่านรอดูเนี่ยแหละค่ะเนี่ยเอ่อ The Legend of Zhang Hai นี่ด้วยนะคะก็มันมีหลายชื่อเนาะ Hidden Sea ก็มีนะคะ The Legend of the Hidden Sea ก็ใช่ค่ะก็เรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สำหรับนะคะเนื้อหาตรรกะเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาต้องถ่ายทอดออกมาได้ต้องดีอ่ะถ้าถ่ายทอดไม่ดีคนดูจะไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มันมีทั้งความลึกลับแล้วก็กลยุทธ์ความตื่นเต้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้แบบว่าปังๆละกันค่ะก็รออยู่แล้วก็ทักษะการแสดงนะคะของทั้งพระเอกนางเอกรวมทั้งดาราสมทบแบบเบอร์ใหญ่ๆหลายๆหลายๆท่านในเรื่องนี้นะคะหวานว่าสามารถจะส่งให้เรื่องนี้มีเรตติ้งแบบปังปุริเย่ได้นะคะอันดับหนึ่งมาในช่วงที่ on air อยู่นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรารอชมไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ